แอลลี่ กระทบไหล่ มินจี NewJeans ในงาน CHANEL The Colour of Allure เฟรมลูกรักพระเจ้า เผยโมเมนต์น่ารักเมื่อตัวตึง T-Pop กับเคป๊อปอย่างแอลลี่ อชิรยาและมินจี NewJeans มาเจอกันในงาน CHANEL The Colour of Allure ที่จัดขึ้นที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยทั้งคู่สวยสง่าออร่าตาแตกและบรรยากาศชวนให้ยิ้มตามที่เห็นภาพทั้งคู่พูดคุยกันก่อนจะแยกย้ายไปทำหน้าที่ Chanel Girl อชิรยานิติพลชื่อเล่นแอลลี่เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบแปด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นบุตรสาวคนเดียวของอ่ำอมรินทร์นิติพลนักร้องและนักแสดงชื่อดัง และจอยอัจฉริยาโดยเธอเกิดวันเดือนเดียวกันกับนักแสดงรุ่นพี่อย่าง ยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันแอลลี่ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจาก ไอ ซี เอส หรือ International Community School ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาธุรกิจการดนตรีมืออาชีพ หลักสูตรออนไลน์ จากวิทยาลัยดนตรีทรัสตี้และเบอร์กลีย์ แอลลี่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการแสดงเป็นเจนช่วงวัยรุ่นในภาพยนตร์เรื่องน้อง พี่ ที่รักเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนื่องจากเธอมีใบหน้าละม้ายคล้ายกับ ยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันนางเอกของเรื่อง จากนั้นเธอได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินคนแรกในสังกัด สี่ร้อยสิบเอ็ด Music ของกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริพร้อมกับเดินทางไปประเทศเกาหลีใต้เก็บตัวฝึกฝนเป็นเวลาหนึ่งปีก่อนที่จะได้มีการปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิตของเธอคือเพลง How to Love ซึ่งเธอได้ร่วม featuring กับเกรแรปเปอร์นักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ ชื่อดังจากประเทศเกาหลีออกมาให้ได้ฟังโดยได้มีการปล่อยทีเซอร์ออกมาเมื่อวันอังคารที่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นจึงได้มีการปล่อย เอ็ม วี ตัวเต็มของเพลง How to Love ออกมาให้ได้ชมและรับฟังหลังจบงาน Debut Showcase ที่ลานพาร์คพารากอนเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นในวันเสาร์ที่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แอลลี่ได้เปิดตัวซิงเกิลพิเศษที่มีชื่อว่า No Matter What I Do กลางงานแฟนมีตติ้งออนไลน์ของตัวเองในช่วงปลายปีเดียวกัน แอลลี่ได้ปล่อยซิงเกิลพิเศษจากโปรเจกต์พิเศษ แอล แอล วาย in the เก้าสิบ เอส คือเพลง ผ้าเช็ดหน้าซึ่งเป็นเพลงเก่าของวง Triumph Kingdom ในวันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอลลี่ได้ปล่อยซิงเกิลที่สองในโปรเจกต์พิเศษนี้คือดาวซึ่งเป็นเพลงเก่าของคริสตินมารีนีเวลและเพลงนี้ก็ยังได้ถูกนำไปใช้เป็นเพลงประกอบละครเรื่องเกาะรักกลหัวใจในวันศุกร์ที่วันที่ หนึ่ง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอลลี่เดินทางกลับเกาหลีเป็นครั้งแรกในรอบสองปีเพื่อกลับไปทำอัลบั้มเพลงใหม่